สวัสดีครับ <laughs> ออกมาวางปากกะตะวางปลาชิงช่างเนี่ยกำลังช่วยกันอยู่ น้ำมันเชี่ยว หรือว่าน้ำมันไหลแรง <laughs> อวนมันเข้าไปพันลำเรือเนี่ยกำลังช่วยกันอยู่ เออของบางไตเขี้ยม วางเรือมันน้ำมันไม่ดีน้ำมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เออเนี่ยมันไป พันเรือมัน หันเข้าไปทับอวนหมด เออเนี่ยกำลังชักลากกันอยู่ ช่วยกันเราคนทะเลชาวทะเลอ่า อ่าไม่ช่วยคนทะเลเหมือนกันมันก็ไม่ได้อ่า เราหากินทางนี้ทางเดียวกันเราต้องมีการช่วยเหลือกัน เออ เรามันหากิน แบบเดียวกันหากินเหมือนกัน เออถ้าเราไม่ช่วยไม่ทำเมินเฉยก็ไม่ได้นะ เราต้องช่วยเหลือกันเราคนทะเลหากินทะเล เออบรรยากาศของทะเลบางทีมันก็ อยู่น้ำมันอยู่แน่งนะแต่มันน้ำล่างมันไหลแรงมันเชี่ยวเขาว่าภาษา เรือเขาว่ามันน้ำมันเชี่ยวอ่านั่นก็น้ำมันไหลแรงข้างล่าง เออมันพาให้อวนกับเรือไม่สัมพันธ์กันเนี่ยกำลังลาก อ้ายกันอยู่ ช่วยเหลือกัน เราอืม หากินทางทะเล ก็ต้องมีการ ช่วยเหลือกันทุกข์กับทุกข์ด้วยกันสุขกับสุขด้วยกัน อ่าชาวทะเลของเราอืม บางทีได้ปลามากๆก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ธรรมดา <laughs> คนเรา ช่วยเหลือกันธรรมชาติบรรยากาศของบ้านบ้าน ของเราคนทะเลนะ เรามาทำงานทำการเนี่ยอาชีพเดียวกัน ต้องช่วยเหลือกันเป็นของธรรมดาเนี่ยมาหากินอยู่ที่อ่าวกระบี่เนี่ยวันนี้ เนี่ยกันมากันหลายลำ หนึ่งสอง สามสี่ห้าลำวันนี้มา วางวางก็ไม่ไปได้ปลาไม่วางอะดู บรรยากาศไม่ค่อยดีแล้ว ธรรมชาติของ ทะเลมันไม่ค่อยสวยน้ำวันนี้ปลาก็ไม่มีด้วย เนี่ยก็มาวางอยู่หน้า อ่าวกระบี่วันเนี้ยที่หน้าตะวันออกของเกาะยาววันนี้มาทำงานทำการอยู่แถวนี้ ประมงนะเราอาชีพจับการปลามงปลาชิงจังปลากาตะ รายได้ของเราก็มาทางนี้เราไม่มีการตกงานตกการเราทำอาชีพนี้ เออถึงจะโควิดโควัดมาเราก็ไม่ตกงาน ทำมาหากินอยู่ทุกวัน เนี่ยกำลังดึงกันช่วยเหลือกันอยู่เนี่ย ทางไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกัน หนักเบาเอาสู้ เออ <laughs> อยู่กันไปนะ ถ้าเขาได้มากเขาก็แบ่งปันเราได้อยู่ได้กินมันเหมือนกัน เออ เราคนทะเลหากินกลางทะเล เออ แต่เราก็อาชีพของเรานะเออ ถ้าเราไม่มีการตกการตกงานรายได้เราวันวันหนึ่งก็มันก็ได้หลายบาทหลายตังค์ เออสิบห้าวันเราแบ่งกันทีหนึ่งเราก็ได้คนละหมื่นสองหมื่นลูกน้อง เออเราอยู่ได้แล้วดีกว่าเราไปทำงานโรงหลอกโรงแรมอีก นี่โรงแรมก็เราไปทำก็เป็นอย่างนี้แหละเวลามันตกงานตกการไม่มีงานก็ อดแต่เราทำทะเลนี่ไม่ค่อยอดไม่ค่อยอยากก็ทะเลมาแห้งซะก่อน <laughs> เออถ้าน้ำทะเลแห้งเราไม่ว่านะอ่า เราจะอดนี่เราไม่อด ปลาเราก็ได้กินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา วางอยู่ที่ หน้า เกาะตะวันออกของเกาะยาววันที่กระบี่เอากระบี่ไว้เนี่ยทำมาหากินอยู่แถวนี้ <laughs> บรรยากาศธรรมชาติของเรา บ้านบ้าน ทำยากขน้ำไม่ดีลมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีวันนี้บรรยากาศดีแต่ว่าน้ำเนาะน้ำมันเชี่ยวข้างล่างอืม น้ำเชี่ยวกาดน้ำไหลแรงไหลลึก ก็เราก็เลย อวนมันพาเรือบิดอวนบิดไปทับกันเนี่ยช่วยเหลือกัน เนี่ย อาชีพของเราทำงานนี่เราก็ต้องทำงานนี้ต่อไป เอออยู่งานอะไรก็สู้งานทะเลไม่ได้ <laughs> เออ ชมทะเลไปก่อนนะ <laughs> กว่าจะเรือจะลากกันเสร็จช่วยกันเสร็จแล้วเรือแต่เรือก็เบื่อ เออ แต่บรรยากาศท้องทะเลสวยๆงามๆไปก่อนบรรยากาศดีๆ ธรรมชาตินี่ของเกาะยาวกันนี่ข้างหน้านี่เกาะยาวอืม
เนี่ยนะไหมก็จะไป กาแฟตั้งแต่เราจะกินน้ำ
มาดีมาดี สวัสดีครับท่านก็เห็นคลิปนี้แล้วว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สมัยก่อยาวช่อง YouTube เสร็จแล้วขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ